สวัสดีค่ะ วันนี้ Happy ทำอาหารกับ AJ Boon Family จะพาทุกๆคนมาทำกินง่ายๆอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกกากหมูกันนะคะ เดี๋ยวมีวัตถุดิบอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะ ก็จะมีมันหมูนะคะ มันหมูหนึ่งกิโลนะคะ กระเทียม หอมแดง พริกแห้ง ใบมะกรูด เครื่องปรุงก็จะมีผงปรุงรสนะคะ เกลือนะคะ กระเทียมกับหอมแดงนะคะ ใส่เยอะยิ่งอร่อยเยอะนะคะ แล้วก็ดีต่อร่างกายด้วยนะคะ แก้ไข้หวัดนะคะ แก้หวัดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ หอมนะคะ เดี๋ยวเรานำหอม มาหั่นนะคะ ค่ะ ประโยชน์ของหอมก็ช่วยขับเสมหะ แก้ไอนะคะ แก้ไข้หวัดนะคะ ค่ะ มีประโยชน์มากนะคะ ค่ะ เราก็จะหั่นหัวหอมของเรานะคะ จนเสร็จนะคะ เพื่อที่เราจะนำไปเจียวนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพัก หอมซอยของเราไว้เลยนะคะ เดี๋ยว เราจะมาหั่น มันหมูต่อนะคะ กระเทียมนะคะ เราจะนำกระเทียมไปตำนะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาหั่น มันหมูกันนะคะ จะมาหั่นมันหมูของเราก่อนนะคะ ตามสะดวกของเราเลยนะคะ จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ นี่นะคะ เราก็จะหั่นไปจนเสร็จเลยนะคะ มันหมูของเราได้หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอากระเทียมของเราไปตำนะคะ ใบมะกรูดนะคะ เราจะเช็ดให้แห้งนะคะ อย่าให้มีน้ำนะคะ แล้วเราก็จะเด็ดนะคะ ใบมะกรูดเราก็จะเด็ดอย่างนี้นะคะ ง่ายๆนะคะ เพราะว่าเราจะนำไปทอดนะคะค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แต่กระเทียมเราจะนำไปตำนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราตำเลยนะคะ ตำให้แหลกเลยนะคะ ค่ะกระเทียมของเราได้แหลกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำน้ำกากหมูของเราก่อนเลยนะคะ จะไปเจียวกากหมูเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราตั้งเตานะคะ ติดไฟเลยค่ะ
เราจะมาเจียวนะคะ เราใช้ไฟกลางนะคะ เบคอนอ่อนๆนะคะ กลางนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมเกลือลงไปด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมเกลือลงไปนะคะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะ เจียวนะคะ หนังหมูของเรานะคะ อย่าลืมนะคะ ว่าเราต้องคนเรื่อยๆนะคะ อย่าให้เขาติดกระทะนะคะ เดี๋ยวเขาจะแตกนะคะ ค่ะ น้ำมันเขาเริ่มออกมาแล้วนะคะ เราจะคนไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเราหยุดนะคะ เขาจะติดกระทะแล้วก็ เขาก็จะระเบิดแตกนะคะ เราก็จะคนนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนเหลืองเลยนะคะ ค่ะ กากหมูของเราได้เหลืองแล้วนะคะ เราไม่เอาเหลืองกว่านี้นะคะ เราเอาแค่นี้พอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะขมนะคะ เขาจะ ออกไปขมนะคะ เราเอาแค่นี้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราตักขึ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ เราตักขึ้นเลยค่ะ เรานำหอมนะคะ ลงมาเจียวนะคะ เดี๋ยวเราเจียวให้เหลืองเลยนะคะ ค่ะ หอมเจียวของเราได้แล้วนะคะ เราไม่เอาเหลืองมากไปกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะไหม้แล้วก็ขมนะคะ เราตักขึ้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราตักขึ้นแล้วก็พักไว้เลยนะคะ ค่ะ เรานำกระเทียมลงไปเจียวเลยต่อเลยนะคะ ไฟ ไฟอ่อนเลยนะคะ ค่ะ กระเทียมเราเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักขึ้นเลยค่ะ ค่ะ แค่นี้พอนะคะ ค่ะ เราตักขึ้นเลยค่ะ จะมาคั่วพริกนะคะ เอาเกลือลงไปนะคะ ค่ะ พริกของเราเริ่มจะได้ที่แล้วนะคะ ค่ะ ทำไมเราถึงใส่เกลือลงไปนะคะ ก็เพราะว่าไม่ ไม่อยากให้พริกมีกลิ่นฉุนนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้เราแสบตาด้วยนะคะ เวลาเราคั่วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดไฟนะคะ แล้วเราจะนำพริกของเราไปปั่นนะคะ
มาปั่นพริกนะคะ
แล้วนะคะพริกป่นของเราเดี๋ยวเราไปทำน้ำพริกกากหมูกันเลยผสมทุกอย่างครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก็จะเป็นกากหมูของเรานะคะ เปิดไฟอ่อนๆเลยนะคะ หอมนะคะ ที่เราเจียวไว้นะคะ ลงไปเลยนะคะ หอมเจียวกระเทียมเจียวนะคะ ไปเลยนะคะ พริกป่นนะคะ ถ้าเราเป็นคนทานไม่เผ็ดนะคะ มากเราก็อย่าใส่เยอะนะคะ เราลองใส่ไว้ก่อนนะคะ คั่วเองนะคะ มันจะ ได้รสชาติเผ็ดๆ ค่ะ ผงปรุงรสนะคะ ของเราไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ค่ะ เราก็จะเริ่ม คนส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากันเลยนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ ไฟอ่อนเลยนะคะ ค่ะ ได้แล้วนะคะ สุดท้ายนะคะ ค่ะ เราจะโรยด้วยใบมะกรูดนะคะ ที่เราทอดไว้แล้วนะคะ คลุกเคล้า ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ น้ำพริกกากหมูง่ายๆนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายคือเราใส่แต่ผงปรุงรสนะคะ เราไม่ต้องใส่เกลืออีกนะคะ เพราะว่าเราใส่เกลือตอนที่เราเจียว มันหมูแล้วนะคะ เป็นอันเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะ ค่ะ คลิปน้ำพริกกากหมูของเราได้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ หน้าตาดีดีนะคะ รสชาติก็ต้องดีด้วยนะคะ ทำง่ายๆนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ ทำเก็บไว้ทาน ไว้ทานที่บ้านได้เลยนะคะ เวลาเราหิวนะคะ ใส่กระปุกเอาไว้นะคะ เวลาเราหิวเราเอาออกมาทานได้เลยนะคะ ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำทานดูนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมที่จะดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ดื่มน้ำให้เพียงพอกับร่างกายในแต่ละวันนะคะ ช่วงนี้โควิดนะคะ ก็อยากให้ทุกๆท่านนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ เวลาออกจากบ้านก็อย่าลืมใส่ผ้าแมสนะคะ แล้วก็พกเจลล้างมือติดตัวไปด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมา จิบน้ำก่อนนะคะ ก่อนที่จะชิมน้ำพริกกากหมูของเราค่ะ ค่ะ วันนี้เรามีน้ำ น้ำ น้ำ น้ำอะไรคะ วันนี้เรามีน้ำอะไรนะคะ น้ำเก๊กฮวยค่ะ ลืมชื่อน้ำนะคะ จะบอกว่าน้ำมาจากสวงสวรรค์ก็ไม่ได้นะคะ น้ำมาจากฟ้าก็ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นน้ำเก๊กฮวยนะคะ อืม อร่อยชื่นใจมากเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมนะคะ กินกับข้าวสวยนะคะ หอมนะคะ อ่า หัวหอมนะคะ สามร้อยกรัม กระเทียมก็ สามร้อยกรัมนะคะ แต่ว่า อ่า มันหมูของเรา หนึ่งกิโลกรัมนะคะ พอเอาออกมาแล้วก็จะได้ปริมาณเกือบจะเท่าๆกันนะคะ เวลานั้นเราก็แค่เอามาผัด แค่แค่เอามาคลุกเคล้า เปิดไฟกลาง เอ่อ เปิดไฟเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ผัดรวมกันเลยนะคะ เราไม่ต้องไปใส่เกลือเพิ่มนะคะ เพราะว่าที่เราใส่เกลือรอบแรกที่กับ อ่า มันหมูเราใส่ลงไปแล้วเขาจะมีความเค็มแล้วนะคะ เราไม่ต้องเพิ่มนะคะ เราเพิ่มแต่ อ่า รส เอ่อ อ่า ผงปรุงรสพอนะคะ ค่ะ แต่ถ้าใครมีความชื่นชอบ เอ่อ ผงนัวนะคะ เราไม่ได้ว่ากันนะคะ ตรงนี้นะคะ แต่ของเราเราไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ชิมนะคะ อืม อืม อร่อยมากๆเลยนะคะ Very nice นะคะ มีความกลมกล่อมมากเลยค่ะ มีความเผ็ดนิดๆนะคะ มีความเค็ม แล้วก็ อ่า กรอบ หอมของสมุนไพรนะคะ ของหอมแดงกับกระเทียมนะคะ อร่อยนะคะ ใช้ได้นะคะ ยังไงก็ลองไปทำทานดูนะคะ วันนี้เรามีไข่ต้มนะคะ เรากินคู่กับไข่ต้มก็ได้นะคะ เราจะกินคู่กับไข่ต้มหรือว่าปลาทอดก็ได้นะคะ แล้วแต่เรามีนะคะ เราหามาได้เลยนะคะ ส่วนผักเครื่องเคียงนะคะ เอาตามอัธยาศัยเลยนะคะ ว่าเราชอบผักอะไรนะคะ อืม โอ้มีผักตำลึงนะคะ แล้วก็ผักบุ้งนะคะ ผักกะหล่ำนะคะ ค่ะ รสชาติอร่อยใช้ได้เยี่ยมเลยนะคะ ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำทานดูนะคะ ค่ะ อร่อยค่ะ อืม วันนี้อาจจะไม่สะดวกแล้วก็ไม่เป็นใจนะคะ เพราะว่าข้างบ้านเขาไม่ได้ รู้ว่าเราทำอะไรนะคะ <laughs> จะเสียงดังนิดหน่อยนะคะค่ะไม่เป็นไรค่ะ ค่ะคลิปของเราได้จบลงแล้วนะคะ เราได้ชิมแล้วนะคะ น้ำพริกกากหมูของเราเยี่ยมเลยนะคะ อร่อยนะคะ ยังไงก็ไปลองทำทานดูนะคะ วันนี้บ้านเรามีนกฟลามิงโก้นะคะ ค่ะ มีน้ำพริกกากหมูค่ะ ค่ะ คลิปของ เอ เจ Boon Family ได้จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของ เอ เจ Boon Family แต่ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แต่ถ้าดูแล้วชอบเพลินนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ เอ เจ Boon Family นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้ทำคลิปต่อๆไปค่ะ Thank you for watching my video and click like. I hope you enjoy with your food. If you like and happy, please subscribe. Thank you. See you for next video. Bye.